เข้มไม่มี ulti เข้มอย่าพึ่งนะ เข้มอันติในกี่วิอ่ะ
อืมครับ ยี่สิบเอ็ด
เอาบาเรียมน่าจะเอาโกดมาอันนี้เอาโกดมาจะคุ้มกว่า
ตายแล้วไง
เออเออ
นี่ดี
เข้มไปไหน
เออแหกปาก โอ้โดนป้อมตีโอ้โน
เข้มตีตัวข้างหลังก่อนก็ได้นะ เราไป execute หน่อยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้บิ๊กแข็งแม่งไวแม่งมี
ไม่ไม่เมื่อกี้เข้มน่าจะตีไอ้ไอ้นั่นน่ะบาดให้มันจบจบไปเออ
บางดีกว่า กะว่าบิ๊กแข็งตีอีกทีสองทีก็ตายแล้วไง
เฮ้ยกดไม่ทัน
ไอ้แทงมันแทงนะเข้ม <laughs> แต่บาดมันออก damage อะแล้วในตีบาดน่าจะเร็วกว่าได้บางทีนะ
อืมอ๋อบิ๊กแข็งมันแทงเหรอนี่หว่า
ใช่ใช่
แต่โอ๊ตอะกำลังจะโดนแทงแล้ว <laughs> โอ๊ตกำลังจะแทง
อุ้ย
กำลังจะทิ้งเว้ย
เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะนี่มัน บี ดี ดี มาเองวะเนี่ยใช่ป่ะเกตใช่บี
จริง
ดี มาเองวะเกต ใช่